นี่ครับวันนี้เป็นวันดีครับ น้องปลายนวมจะมาทำการปิดทองพระพุทธรูปนะครับแต่น้องปลายนวมกับพี่กำปั้น เกิดวันเดียวกันคือวันอังคาร วันอังคารนะครับนี่ขั้นแรกก่อนเราต้องทำความสะอาดพระพุทธรูปให้เรียบก่อน โดยการขัด ให้เรียบก่อนนะครับ วันอังคารพระประจำวันเกิดคนเกิดวันอังคารคือพระอะไรปางอะไร
ปางนอนค่ะ
เดี๋ยวมาดูนะครับเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร
A few moments later.
เมื่อขัด จนเรียบนะครับเราก็ทำการเช็ดทำความสะอาด ผงทั้งหลายออกให้หมดเพื่อเตรียมลงน้ำยานะครับ วันนี้ น้องยุ้ยวันนี้พ่อแม็กเสียงดังมากเลยสั่งนู่นสั่งนี่นะอยู่บ้านไม่ค่อยได้พูดใช่ไหม
อยู่บ้านฟังอย่างเดียว
ใช่อย่างนั้นป่ะอย่างนั้นป่ะ อยู่บ้านพ่อพูดไหมหรือแม่พูดอย่างเดียว
ก็ พ่อพูดบ้างครับ
บ้างใช่ไหมบ้างอ๋อยังมีบ้างมีบ้าง
บอกที่ว่าพูดว่าอะไรบ้าง ครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้นี่ไงขัดอย่างนี้สั่งเดียวขัดอย่างนั้นขัดอย่างนี้ใช่ป่ะลูกดูตรงไหนไม่เรียกโอ้โหเมื่อกี้สั่งอย่างเดียวเลย อยู่บ้านเงียบสงบธรรมดาของผู้ชายครับ โอ้ยเอาอยู่ไหมคะ
ครับเอาครับ
อันนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ของครอบครัวน้องปลายนวมนะครับที่ได้มา ทำความสะอาดพระร่วมกันเป็นครั้งแรกในชาตินี้ เพื่อสิริมงคลที่ดีในปีต่อๆไปนะครับทั้งรวมทั้งปีใหม่และปีต่อๆไปด้วย หาทำยากมากนะครับงานแบบนี้ หาทำยากมากแต่ว่า กลุ่มนี้มีบุญครับมีบุญ
Later.
ต่อไปจะเป็นการลงน้ำยาครับโดยน้องปลายนวมนะครับ ศิลปะเป็นไงคะแนน
ดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่ใช่ไหมแสดงว่าองค์พระนี้พระพักตร์ต้องสวยงามแน่นอนนะครับ นี่ซึ่งตรงข้ามกับพี่กำปั้นเลยพี่กำปั้นศิลปะได้อะไรนะ
ศูนย์ครับ
ได้ศูนย์ ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ลงช้าๆช้า
ใช้แต่แรงพี่ปั้นใช้แต่แรง
แล้วทางนี้นะครับศิลปะเป็นไงครับ
อ๋อได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะ เราจะลงน้ำยาเขาจะลงน้ำยาไปทีละนิดนะครับไปจนกว่าจะทั่วองค์นะครับเราจะปิดทองทั้งองค์เลย พระปางสายญาติคนเกิดวันอังคารโดยน้องปลายนวลและพี่กำปั้นนะครับสองคนที่เกิดวันอังคาร แล้วแม่เกิดวันไหน
พุธครับ
วันพุธกับวันอังคาร
เดียวกับยุ้ยครับ
วันอังคาร
กลางวันครับ
กลางวันอุ้มบาทยุงหลังนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ซ่อมนะครับเพราะว่าองค์นี้ตรงแขนขวา จะเสียอยู่เดี๋ยวให้ซ่อมช่วงรอนะครับตอนนี้จุ่มไปปลายจุ่มไปปลายจุ่มไปปลายไปปลายผู้กันแล้วก็ แล้วก็ปัดบางๆให้ทั่วไม่นี่
โอ้นี่เด็กไทยวิครับไม่ต้องห่วงนี่เด็กไทยวิ
ต่อ อันนี้
นี่เด็กไทยวิ
เก่งเลยเหรอ
<laughs> ไทยวิจิตรศิลป์
โอ้ยใครวิจิตรอย่าให้เสียชื่อนะโรงเรียนเนี้ย ครับโรงเรียนนี้
ปิดไปแล้วเนี่ยปิดยังอยู่นะ
เมื่อก่อน สมัยก่อนผมจีบหลายคนนะโรงเรียนนี้เพราะสาวสวยเยอะ
ครับ
ไทยวิจิตรศิลป์เนี่ย แล้วเก่งๆกินเหล้าเก่งทุกคนเลย
ครับ ใช่ครับสุดๆเลยครับ พี่สาวผมก็อยู่ครับไทยวิ
ใช่ไหม
ครับ
ค่อยๆลงนะครับนี่เมื่อกี้นี่เอานี้ก่อนนี่ก่อน
อ้าว
นี่ต้องมือก่อนรับทรัพย์ก่อนมาเร็ว
อ้าวเหรอคะ อ๋อเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน
อย่างนี้ลูก
มารับทรัพย์ตรงแม่หัดนี่
ไหม ไหนตรงเนียนๆเห็นไหม
ไม่เป็นไรไว้ มาถึงนี่ก่อนมารับทรัพย์ก่อน
ให้ มันเนียนๆหน่อย
ให้ลูกทำงานไปนะแล้วคุณแม่รับทรัพย์แทน <laughs> อธิษฐานดีๆครับ สามารถสวดมนต์ในใจได้นะครับอิติปิโสนะโมตัสสะหรือว่าพุทธังสรณังคัจฉามิได้เลย
อ้าวไปนวมมา
มา
ในใจใน
ไปนวมมา
ไปนมอิติปิโสถอยหลังให้ลุงแก้วฟังซิ
ใจ ในใจฮะ
ไปจุดรอแล้วมา
ถอยหลังได้ด้วยเหรอ
อ่า
ติวาคะพะโทพุทธังสานุนวะเทสาสถิรสามะ
เดี๋ยวเอาใหม่ ตั้งใจก่อนอธิษฐานดีๆก่อน
ชัดๆลูกชัด
อธิษฐาน ช้าๆอิติปิโสถอยหลังอ่ะพี่ปั้นด้วยพี่ปั้นด้วยอ่ะ
ชัดๆช้าๆทีละคำแล้วว่า ลงน้ำยาไปด้วย
พร้อมกัน
ลงน้ำยาไปด้วยจะได้ศักดิ์สิทธิ์
ทีละคำทีละคำลูก
3 2 1
ติวาคะพะโทพุทธังสา นุตมวะเทถาสถิรสามธรรม สาริปุโรตนุตอทูวิกโลโตคสุโนปันสัมนรจชา วิโทพุทธังมาสัมหังละอะวาคะพะโสปิติ
ท่องไปเรื่อยลูกติวาคะพระโทพุทธนางส
คะพะโทพุท
เมื่อกี้
า
คราวนี้กำปั้นแล้ว
มวะเทถาสัตถิรสามะธัม
ธีระ
สารีปุโต อนุตตทูวิกโลโต คัสสุโน
ปันสัมนรจชา
ปันสัมมราชชา วิโท
วิโทพุทธังมาสัมหังละ
อะวาคะ
อะวาคะพะโสปิติอิ
อักขระให้ชัดๆลูกทีละคำไม่ต้องรีบ
แค่นี้ก็ดีใจมากเลยเนี่ย
ติวาคะพระโทพุทธนางสา โอเค เอาบท
พี่ปั้นชัดๆนะลูกอ่ะ
อ่ะ
อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโส
อิติโสวิเสเสอิ
วิเสเสอิ อิเสเส
อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ
สาธุมาแล้วครับพระพุทธรูปอันนี้ผมว่าต้องสวยงามนะเพราะว่า ยิ่งสวดไปด้วยเนี่ยแล้วลงน้ำยาไปด้วยหรือแล้วปิดทองไปด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเราจะเขาเรียกว่าจะ บรรจุพลัง
ครับ
อธิษฐานของเราเนี่ยลงไปในองค์พระ
ตอนที่สวดลูกต้อง
ทำสมาธิไปด้วย
ใช
สมาธิแล้วก็ให้ชัดทุกคำอักขระ
่ เอ๊ะพูดออกมาจากบ้านพูดมากจริงนะ ใช่ไหม
<laughs>
อยู่บ้านเนี่ยบอกไม่ค่อยครับอย่างเดียวเนี่ย นอกบ้านของเราใช่ไหม
โชว์พาวหน่อยโชว์พาว
<laughs> กลับบ้านเงียบใจ ครับ
กลับบ้านนอนค่ะพี่ปั้น คือแบบ ไม่อยากฟังแล้วปวดหู คือนอนดีกว่าจะได้ไม่ต้องฟังเสียงบ่น
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูครับว่าเมื่อลงน้ำยาเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร
Later.
ครับพระปางอุ้มบาทครับประจำคนเกิดวันพุธทั้งคู่ เกิดวันพุธโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันนะครับก็เลยต้องมาทำการซ่อม เก็บงานให้สวยงามครับเพราะว่า ผ่านกาลเวลามาก็จะมีรอยที่ทองลอกทองหลุดนะครับเพราะตรงนี้ก็โดนฝนโดนแดด นัดกันเกิดวันพุธหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ใช่
นัดกันไหม นัดกันว่าเราเกิดวันพุธนะเธอเกิดวันพุธเรามาเจอกันได้นัดไหม
อ่า บุพเพอาละวาดค่ะ
เรา <laughs> ท้ายเป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่าเราทองแผ่นทองเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราก็ท้ายเป็นสี่เหลี่ยมเลย ให้เป็นประมาณแผ่นทองเลย ท้ายทั่วสี่เหลี่ยมตรงไหนที่มีรอยก็
เล็กหนึ่ง
ซ่อมให้หมดนะครับ
ผมมัน
1 hour later.
เวลาผ่านไปครับ การลงน้ำยาก็เกือบจะสมบูรณ์นะครับเหลือเก็บเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะได้ทำการปิดทองเมื่อน้ำยาแห้งได้ที่นะครับจะทำการปิดทอง เป็นไงบ้างครับน้องปลายนวม
เสร็จแล้วค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าชอบอยู่ค่ะ
<laughs> เราต้องมาบ่อยๆแน่นอน นี่ข้างหลังก็จะเป็นการทำความสะอาดพระพุทธรูปเหมือนกันเดี๋ยวปิดทองด้วยถ้าตรงนี้เสร็จแล้วไปช่วยตรงหลังได้
2 hours later.
ครับน้องปลายนวลเขาจะปิดทองแผ่นแรกนะครับนี่ปิดตรงไหนเอ่ยตรงพระพักตร์เลยนี่ เป็นแผ่นแรกในชีวิตของน้องที่เป็นทอง ที่นี่นะครับที่วัดหนองเขินแห่งนี้ เอาละอธิษฐานดีๆนะปิดให้สวย แผ่นต่อไป เปิดไปเลยนะขยำทิ้งเลยขยำทิ้งเลยเดี๋ยวที่ใส่เดี๋ยวเอาถุงขยะมาให้ นิ้วชี้เปิดปุ๊บนิ้วโป้งอยู่ใต้ ตั้งขึ้นเล็ง อย่าลังเลกดเลยปุ๊บ แล้วก็ดึงกระดาษขึ้นแล้วปูไต่ทั่ว โอเคต่อไปตาคุณพ่อคุณแม่แล้วปาเชิญ อธิษฐานดีนะครับพี่กันปั้นสอยไปแล้วนะ <laughs> ดีมากดีมากนั่นแหละดึงกระดาษขึ้นดึงกระดาษขึ้น แล้วปูไต่ทั่วเอานิ้วลูบไปทั่วอย่าให้กระดาษโดน นั่นแหละสวยงามไหมเต็มแผ่นไหมไหนดูดิ โอเคไหม
ของผมขาด
นี่แล้วบอกศิลปะตกเฮ้ยใช้ได้นะโอเคเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมทองขาด
ผิดไงนิ้วโป้งอยู่ล่างไง
ไม่ไม่ใช่ขาดแต่เปิดเมื่อกี้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดเลยครับไม่เป็นไรห้ามลังเล นั่นแหละปิดไปให้ทั่วให้ทั่วนะครับปิดกันซ้อนๆกันครึ่งแผ่น ซ้อนครึ่งแผ่นนะครับ เอาไปเลย อันนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ นี่นะ นามสกุลเลยนะ
ฉมเฉลาค่ะ
ครอบครัวโฉมเฉลานะครับ ทำการปิดทองพระนอนซึ่งเป็นวันเกิดของน้องปลายนวลและพี่กำปั้นนะครับ ตกลงไม่มีน้องแชมป์นะ
ไม่มีครับ
ไม่ไหวนะ <laughs> โอเคโอเค เอาละครับอธิษฐานกันดีๆนะครับปีใหม่นี้จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้ทุกคนที่อยู่บนฟ้าด้วยน้องยุ้ย
ค่ะใช่
ท่านตอนนี้ท่านกำลังสาธุอยู่นะครับท่านสาธุอยู่ ให้คุณตานะให้คุณตาด้วยอธิษฐานดีๆ ให้เราก่อน เราต้องอธิษฐานขอก่อน เดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวเราจะใช้ผู้การปัด
โอเคค่ะ
ปิดไปให้เต็มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะใช้ผู้การปัดอีกรอบหนึ่งยังไม่ต้องลูบไปทั้งสิ้น ปิดซ้อนกันครึ่งหนึ่ง ครึ่งแผ่นครึ่งแผ่นอย่าให้มีรอยต่อ
ขอโทษนะ
A few moments later.
เวลาผ่านไปครับงานปิดทอง ดำเนินต่อไปโดยที่ก็ ประมาณแค่ประมาณ 30% เองนะครับ ไปได้ประมาณ 30% น้องปลายนวลบอกว่า เคยไปวัดแล้วปิดทองยังไงนะ
ได้แค่สองสามแผ่นเองค่ะไม่หนำใจเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับ
หนำใจเลยค่ะ
<laughs> ได้ประมาณคนละเป็นร้อยร้อยกว่าแผ่นนะครับเพราะว่าพระองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบว่าโซนใครโซนมันนะครับ กำปั้นบอกผมไม่เก่งเป็นศิลปะดูสิแต่ละแผ่นเรียบเรียบมากเลย ไล่กันไปไล่กันไปดึงให้ตรงดึงให้ตึงดึงกันไหนให้ตึง ถ้าดึงไม่ตึงแผ่นจะไม่ทองจะไม่เรียบ ส่วนพ่อแม่ก็โอ้โหเห็นเงียบๆก็โอ้โหเกือบเต็มแล้วว่ะ เกือบเต็มข้างหลังแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปัดไม่ต้องห่วง
ทำให้เรียบ ครับ
เน้นสองแผ่นซ้อนนะครับซ้อนๆเนี่ย
ครับครับตอน
เดี๋ยวดูนะครับว่าเวลาผ่านไปแล้วจะไปได้ถึงขนาดไหน